การทำสมาธิเรามีจุดประสงค์แค่สองอย่าง อะไรรู้ไหม มีอยู่แค่สองอย่างเนี่ย ถ้าหลุดจากสองอย่างเนี่ยไม่ใช่ คือเรานั่งเราก็หวังที่จะหลุดพ้นกับสองหวังได้ฤทธิ์ ไม่หลุดจากสองอันนี้แน่นอน การทำสมาธิเพื่อให้ได้ฤทธิ์ เราต้องวางสภาวะอารมณ์ในขั้นไหนเราจึงจะได้ฤทธิ์ การที่เราเอาจิตไปวางแต่ละที่เกิดฤทธิ์หรือว่าเกิดสิ่งที่เรารู้เหนือธรรมชาติต่างกัน เช่น ถ้าเราเอาจิตเรามาวางที่กลางกระหม่อม จนเราเข้าฌานได้ คนคนนั้นจะได้วิชาสาม มีตาทิพย์ หูทิพย์ รู้เห็นอนาคตของสัตว์ต่างๆ ส่วนถ้าเกิดวางจิตหรือว่าเอาการเพ่งของเรา การวางจิตก็คือการเพ่งอะเราเพ่งตรงไหนจิตเราไปอยู่ตรงนั้น ถ้าเราเอาจิตไปวางตรงลิ้นปี่ แล้วเพ่งจนเกิดสมาธิจนเข้าองค์ฌานได้ คนคนนั้นจะได้อภิญญา ได้ทั้งสมถะและวิปัสสนา อันนี้คือคนที่เอาจิตมาวางตรงลิ้นปี่ ส่วนถ้าใครทำสมาธิด้วยการเพ่งเพื่อเข้าฌานและเอาจิตมาวางตรงเหนือสะดือสองนิ้ว คนคนนี้นะ ถ้าเข้าฌานได้จะสามารถปรับคลื่นสมองได้ สามารถรู้นิมิตของคนอื่น แล้วก็สามารถรับกระแสจิตของคนอื่นได้ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเอาจิตวางตรงกลางกระหม่อม วางตรงลิ้นปี่ หรือวางตรงสะดือสองนิ้ว มันก็คือที่ตั้งของจิตไม่ให้จิตสัดสายเท่านั้นเอง การที่เราเพ่งไปตรงไหนแล้วเกิดสมาธิสามารถเข้าฌานได้ทั้งหมดไม่จำเป็นจะต้องสามจุดนี้ แค่เรานั่งนิ่งๆแล้วเรามองไปข้างหน้าเนี่ย มองไปข้างหน้าเราเพ่งไปข้างหน้าเนี่ย เพ่งไปที่กำแพง แล้วเราเข้าฌานได้ ก็ได้เหมือนกัน ฌานก็คือความสุขที่เป็นอารมณ์ คือเราเกิดความสุขจากอารมณ์ที่เราทำสมาธิ แล้วมันจะส่งไปที่สมาบัติ เข้าไปถึงสมาบัติ สมาบัติก็คืออารมณ์ฌาน ก็คืออารมณ์ที่เป็นสุขนั่นแหละ